สวัสดีครับเพื่อนๆชาวองุ่นครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ เรามาดูคลิปการตัดแต่งกิ่งองุ่นพันธุ์เคียวโฮนะครับ ตัดแต่งกิ่งหรือว่าเราเรียกว่า pruning นะครับ การพรุนองุ่นเคียวโฮ องุ่นเคียวโฮเนี่ยเป็นองุ่นที่สร้างตาดอกได้ดีนะครับในตาแรกๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ แถวนี้นะครับเพื่อนๆครับแถวนี้นะครับอายุ 2 ปีเนี่ยเราสามารถที่จะพรุนกลับไปไว้เหลือ 1-2 ตาได้นะครับ นี่นะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ การนับตาขององุ่นเนี่ยนะครับเรานับตาที่ข้อนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นข้ออยู่นะครับ เป็นข้อหรือว่าโหนดเนี่ยภาษาองุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าโหนด นับข้อก็คือนับตานะครับ ข้อที่ 1 ก็คือตาที่ 1 ตรงนี้นะครับ ข้อที่ 2 คือตาที่ 2 เมื่อเราพรุน2ตาเราก็นับ 1 2นะครับ เราก็ตัดเห็นไหมครับรอยตัดชึบ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เราจะเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือนี่คือข้อที่ 1 ตาที่1นะครับ อยู่นี้ข้อที่ 2 ตาที่2นะครับ เราก็ตัดชึบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ มาดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้เรานับตานี่นะครับ เราเห็นไหมครับ เราเห็นข้อที่ 1 ข้างล่างนี่นะครับ เราก็นับตาที่1นะครับ ข้อที่2ก็ตาที่2นะครับ แล้วเราก็ตัด ตรงนี้นะครับ ชึบเห็นไหมครับ เวลาองุ่นแตกตานะครับเคียวโฮแตกตาเนี่ยเขาก็จะแตกที่ เขาก็จะแตกที่ตานี้นะครับ เราก็ป้ายดอแม็กที่ตานี้ ตาที่1ตาที่2เขาก็จะมี1กิ่งนะครับ2กิ่ง แล้วก็ถ้าสมบูรณ์มากเนี่ยกิ่งนี้ก็ได้2ช่อนะครับ กิ่งนี้ก็ได้2ช่อ เราก็จะคัดไว้แค่1กิ่ง ต่อ1เคนนะครับ1กิ่งที่ออกมาในแค่1ช่อ เราก็จะได้2ช่อนะครับ เรามาดูตานี้นะครับเพื่อนๆครับ เรามาดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับ เห็นข้อที่1ไหมครับ ข้อที่1ตรงนี้ ตาที่1ตรงนี้ ข้อที่2นะครับ ตาที่2ตรงนี้ เราก็จะตัดตรงนี้ เราก็ตัด ชึบนะครับ เราก็ได้2ตานะครับ สองตาก็คือเวลาองุ่นจะแตกนะครับ ตาที่1ก็ออกมา1ยอดนะครับ ได้ถ้าสมบูรณ์ก็ได้2ช่อ อาจจะได้1ช่อหรือ2ช่อ อันนี้ก็ได้แตกปุ๊บ ก็จะได้1ช่อหรือ2ช่อ เราก็จะไว้แค่1กิ่ง1ช่อ1กิ่ง1ช่อนะครับ ถ้าต้นสมบูรณ์นะครับ ถ้าต้นไม่สมบูรณ์เนี่ยเราจะต้องเลือกไว้แค่1ยอดนะครับ ต่อ1ตำแหน่งหรือว่าสเปอร์เนี่ยเราต่อ1ตำแหน่งเนี่ยเราไว้แค่1ช่อก็พอแล้วนะครับ เมื่อองุ่นอายุน้อยเนี่ย ถ้าอายุองุ่นอายุมากเนี่ยเราก็อาจจะไว้2ช่อได้นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆดู พอมาถึงกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้เนี่ยอันนี้คือตาที่1ข้อที่1นะครับพอตาที่2เนี่ยมันเสียนะมันหายไปข้อที่2เนี่ย ถ้าเราจะไว้2นะครับ เราต้องนับนี่ตาที่1เป็นตานี้ แล้วก็อันนี้ไม่มีตานะครับ เราก็ไม่นับ อันนี้เป็นตา ที่จริงเป็นข้อที่3แต่เป็นตาที่2นะครับ เราก็ตัดไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะได้2ตานะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้นนี้มันมี จำนวนกิ่งเยอะนะครับจำนวนกิ่งเยอะแล้วเนี่ย เราก็ตัดไว้แค่1ตาก็พอแล้ว ก็เหลือตานี้ตาเดียวก็จะแตกออกมาเป็นกิ่งนะครับ ก็ได้ ถ้าต้นสมบูรณ์เนี่ยอาจจะได้1ช่อหรือ2ช่อเลยนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ข้างล่างเนี่ยมันเป็น basal bud นะครับเราไม่นับตา เราจะนับตาที่ตาที่1ข้อที่1ตาที่2ข้อที่2ตัวนี้ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ นะครับก็เป็น2ก็ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับ อันนี้ตาข้อที่1ตาที่1นี่เสียนะครับไม่มี อันนี้เป็นตาที่2ข้อที่2เราก็จะนับตรงนี้ตัดตรงนี้นะครับ ก็สรุปใจความก็คือว่า องุ่นเคียวโฮนะครับ อันนี้สำหรับองุ่นเคียวโฮนะครับองุ่นเคียวโฮเนี่ยมันสามารถ ที่จะแตก ดอกออกมาจากตาแรกๆตา1ตา2ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็พรุนไว้แค่ประมาณ1 ถึง 2ตาเท่านั้นนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ มันก็จะออกดอกองุ่นก็จะออกดอกมาให้เรานะครับ แล้วก็ องุ่นก็จะสมบูรณ์ เพราะว่า อาหารโดยส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ใน arm ตัวนี้นะครับ อาหารเนี่ยอยู่ใน arm ตัวนี้เข้มข้นมาก ถ้าตาเนี่ยเวลาแตกออกมาแล้วใกล้ๆ arm ตัวนี้ที่สุดนะครับ กิ่งช่อก็ดอกก็จะสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ที่สุด จะสมบูรณ์กว่าที่เราไว้ ยาวๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้นะครับมี 1 2 3 4 5 6 เราไว้ 6 ตานะครับ ถ้าตานี้แตกออกมาเนี่ย ความสมบูรณ์นี้นะครับ มันจะสู้ที่เราตัดแค่1ถึง2ตาไม่ได้นะครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะครับ เพื่อนๆต้องไปลองทดสอบกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวยาวนี้เราก็ต้องตัดนะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 ตาที่ 1 หายไปนะครับ เสียเนี่ยเราก็จะไปนับที่ข้อที่ 2 ตาที่ 2 เราก็ไว้แค่ตาที่ 2 มันก็จะเหลือแค่ 1 ตา นะครับ เดี๋ยว เวลาเราตัดสั้นรอบหลังเนี่ย ถ้าเรารอบหลังเนี่ยเราตัดสั้นเราก็จะเหลือให้เหลือตาข้างหลังนี้นะครับ ไว้สำหรับแตกออกมาเพื่อให้กิ่งที่แข็งแรงใหม่นะครับ เพื่อนๆพอจะเข้าใจนะครับ แถวนี้นะครับ ตัดสั้นทั้งหมดนะครับผม นี่เหลืออยู่อีกหนึ่งกิ่งนะครับ กิ่งนี้ ผมจะไว้แค่หนึ่งตา เห็นนะครับเห็นไหมครับ เรานับเนี่ยเราจะนับตาที่ข้อที่1นะครับข้อที่1เรานับตาที่1ไว้แค่1ตาพอละ เพราะว่าต้นนี้ไว้ ค่อนข้างเยอะ ก็โดยเฉลี่ยแล้วนะครับก็ต้นหนึ่ง ระยะห่างต้น2เมตรเนี่ยต้นหนึ่งก็ มีอยู่ประมาณสัก20ประมาณ30 ถึง 40 ตานะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็เวลาแตกยอดแตกช่อออกมาก็จะได้สมบูรณ์นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาสาธิตการ พรุนองุ่นพันธุ์เคียวโฮนะครับก็เพื่อนๆพอได้เป็นแนวทางก็สามารถที่เอาไปใช้กันได้นะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ